สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7 ร่วมกับ บริษัทไทยประกันชีวิตจำกัด และคณะแพทยศาสตร์ Siriraj Pr เสนอรายการพบหมอศิริราช
สวัสดีครับ ปัญหาของสิวเป็นเรื่องที่ไม่ธรรมดาเลยนะครับ เราจะป้องกันไม่ให้เกิดสิวได้อย่างไร ติดตามชมจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านผิวพรรณครับ
สิวเกิดจากการอักเสบของต่อมไขมัน จึงมักเกิดในบริเวณที่มีต่อมไขมันหนาแน่นเป็นพิเศษ ได้แก่บริเวณหน้า หน้าอก หลังส่วนบน คอ หัวไหล่ และก็ต้นแขน โดยเริ่มแรกเนี่ยอาจจะเป็นลักษณะของสิวอุดตันเล็กๆก่อน และต่อมาก็กลายเป็นสิวอักเสบ หรือถ้าสิวอักเสบมีขนาดใหญ่และก็อยู่ลึกลงไปใต้ผิวหนัง จะเรียกว่าสิวหัวช้างค่ะ โดยทั่วไปสิวเกิดจากการที่ต่อมไขมันมีการผลิตไขมันออกมามาก ร่วมกับการอุดตันของรูขุมขน ซึ่งนำไปสู่การเพิ่มจำนวนของเชื้อแบคทีเรีย และเกิดการอักเสบเป็นสิวในที่สุด ซึ่งสาเหตุสำคัญได้แก่ พันธุกรรม โดยเฉพาะในช่วงวัยรุ่น ซึ่งจะมีการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนเพศทั้งชายและหญิง นอกจากนี้การใช้เครื่องสำอางก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้มีโอกาสเกิดสิวได้ง่ายขึ้น ปัจจุบันการรักษาสิวมีทั้งยาทาเฉพาะที่และยารับประทาน ยาทาเฉพาะที่เป็นยาที่อยู่ในกลุ่มเบนโซอิลเพอรอกไซด์ใช้ทาบริเวณที่เกิดสิว โดยทาทิ้งไว้ 5-10 นาที จะช่วยลดการอักเสบและสิวอุดตันได้ และยาในกลุ่มกรดวิตามิน A ซึ่งจะช่วยทำให้สิวอุดตันหลุดลอกออกไปได้โดยง่าย การรักษาสิวด้วยการกดสิว ควรทำโดยแพทย์เพื่อป้องกันการติดเชื้อและรอยดำหรือแผลเป็นในรายที่เป็นสิวอักเสบรุนแรง แพทย์จะฉีดยาให้ในจุดที่เกิดสิวอักเสบ ซึ่งจะช่วยทำให้สิวยุบลงได้ การเป็นสิวไม่ใช่เรื่องธรรมดา ควรต้องได้รับการรักษาจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนัง เพื่อหลีกเลี่ยงผลข้างเคียงที่จะตามมา ที่สำคัญห้ามบีบหรือแกะสิวเองโดยเด็ดขาดนะคะ เพราะว่าอาจจะทำให้เกิดการติดเชื้อและก็เป็นแผลเป็นตามมาได้ค่ะ
ได้ทราบสาเหตุและวิธีการรักษาสิวกันแล้วนะครับ ช่วงรักสุขภาพวันนี้มีวิธีทำอย่างไรให้ห่างไกลสิวมาฝากกันครับ
ไม่ควรล้างหน้าบ่อยหรือขัดถูผิวหน้ามากเกินไปเพราะจะทำให้ผิวหนังเสียความสมดุล หลีกเลี่ยงอาหารหวานออกกำลังกายพักผ่อนเพียงพอ ที่สำคัญคือห้ามเครียดค่ะ
ติดต่อรายการพบหมอศิริราช สายงานสื่อสารองค์กร บริษัทไทยประกันชีวิตจำกัด ตู้ปน123ปนฝไทยประกันชีวิต กรุงเทพ10326